กระแสโซเชียลในปี 2022 ข้อ 1 วิดีโอแบบสั้นจะเป็นที่นิยมสูงสุดนะครับ TikTok แอปสำหรับสร้าง วิดีโอขนาดสั้น ซึ่งกำลังเติบโตในอัตราก้าวกระโดด โดยมีการดูวิดีโอมากกว่า 2,000 ล้านครั้งต่อวัน นะครับ ข้อ 2 เนื้อหาต้องสั้นกระชับ จะได้รับความสนใจมากกว่า เด็กวัยรุ่นเติบโตมากับเทคโนโลยีและสมาร์ทโฟน นะครับ ข้อ 3 ครับ อินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว อยากรู้อะไรก็ search Google หรือเข้าแอป TikTok มีรีวิวดีๆ และไอเดียดีๆ ไว้ให้เสพเยอะมากนะครับ คุณว่าถูกต้องไหมครับ กดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณสร้างธุรกิจบนออนไลน์ด้วยความเสี่ยงต่ำครับ